มามีสวัสดีค่ะ วันนี้เดิน สิบห้า กิโลอีกแล้วนะคะ คุณแนนนี่พาไปเดิน เราไปดูไร่ข้าวสาลีกัน อันนี้ไร่ข้าวสาลี กำลังเหลืองนะคะ ตอนที่ยังเป็นน้ำนมอ่ะกลิ่นหอมเลยนะ เวลาเราเดินผ่านเนี่ย แต่วันเนี้ยพอน้องเริ่มแห้งแล้วไม่ได้กลิ่นข้าว ไม่กลิ่นน้ำไม่ได้กลิ่นน้ำนมข้าวเลยนะคะ นู่นผู้นำทางเดินนำหน้าไปริ้วๆเลยค่ะ สวยงามดีค่ะ วันนี้บรรยากาศดีมากๆ ยี่สิบเจ็ด องศาไหม ที่นี่ประเทศอังกฤษฝั่งนี้คืออ่ามันฝรั่งนะคะ มันมีดอกสีม่วงกับสีขาว คงจะเป็นมันฝรั่งสีม่วงกับสีขาวเนาะ นี่ข้าวสาลีค่ะ ซูมเข้าใกล้ๆให้เห็นนะคะ สวยแปลกตาดีค่ะ นี้ชวนคุณแดนนี่มาเดินดูว่าน้องโตถึงขนาดไหนแล้ว ถ้าแห้งกว่านี้อีกเดี๋ยวจะเดินมาเดี๋ยวจะมาเดินมาดูถ่ายให้ดูอีกนะคะ สวยดีชอบดูค่ะบรรยากาศ วันนี้เดินมาเจอรถกำลัง เกี่ยวหญ้าน่ะ ไอเฮไหมไอต้นที่เขาทำเป็นก้อนๆนะคะ ไม่รู้ว่าอะไรนะ ยืนถ่ายอยู่พักหนึ่ง รถเขาดีมากเลยนะคะ เขาจะตัดตัดแล้วก็เรียงเรียงเรียงแล้วก็อัดเป็นก้อนเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ
Nearly there.
อัดเป็นก้อนเป็นแท่งมันจะเรียงเข้า เรียงเข้าแล้วอัดแล้วก็ลงปล่อย
That's it. Stop.
ลงโอ้ยเลิศ
Got it.
ใช้แรงงานรถ
Cool.
ทุกอย่างเลยค่ะ ดีจังเนาะ ปีที่แล้วมาก็ไม่ได้ไม่เห็นนะคะ ที่เขาเกี่ยวตรงนี้ โชคดีแต่วันนี้มาแล้วเห็นเขากำลัง ตัดพอดี ถ่าย วิดีโอ คนขับรถหันมาโบกมือหย่อยๆให้ด้วยนะคะ แต่มามีถ่ายไม่ทัน บรรยากาศดีมากๆได้เห็นนะคะ เห็นอะไรที่มันไม่ได้เห็นอ่ะเนาะมันก็ตื่นตาตื่นใจดีเนาะ
Yeah. It's the hay.
ไอ้รถเนี่ยเห็นไหมไอ้ไอ้ข้างหน้ามันหมุนติ้ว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 น่ากลัวมาก อันนี้คือรถตัดค่ะ
Yeah, yeah.
ตัด ตัดตัดเสร็จไอ้รถสีเหลืองๆนั่นเขาก็จะเลาะค่อมไปแล้วก็
Yeah, I see that. Uh,
เก็บอัดเป็นแท่งไปนะคะ เลิศมาก
ah.
น่าสนใจดีเลยถ่ายมาให้ดูกันนะคะ มันเป็นต้นหวีดไหมที่เขาเอาไปทำวิตาบิกไหมหม่ามีไม่แน่ใจเนาะ เนี่ยค่ะ บ้านกับกลางไร่แบบนี้สวยดีเนาะ มามีชอบดูมากๆเวลาเดินผ่านนะคะ อดถ่ายไม่ได้ บ้านจะตั้งอยู่โดดเดี่ยวเลยนะ กลางไร่ข้าวสาลีสวยดีนะคะ เริ่มเหลืองแห้งแล้ว อันนี้คือ ต้นหวีด เห็นแฟนเรียกอย่างนั้นนะคะ เห็นคุณแดนนี่เรียกว่าหวีดนะคะ